ขั้นแรกนะหมอต้องใส่กล่องนี้ก่อน เอากล่องนี้วางไว้แล้วก็ติดกับด้านข้างแล้วก็ mark นะฮะ mark ในรูจะมีในรูจะมีเนี่ยฮะ mark น็อตนะฮะ mark น็อตละ mark น็อตอ่าอย่างนี้อย่างนี้เขาจะมีน็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ อ่า ให้เราเจาะ mark เสร็จปุ๊บแล้วก็เจาะนะฮะ เจาะเสร็จปุ๊บนะฮะ เจาะแล้วเราก็ เอากล่องประกอบเข้าไปแล้วก็ล็อกน็อต เป็นอันเสร็จพิธีนะฮะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็ต้องมา มาดูกล่อง แผงวงจร อันนี้เป็นยี่ห้อ แอล จี เราจะ ดูที่ power คือเปิดกับเริ่มนะฮะ power กับ start นะฮะแล้วก็ level คือระดับน้ำตัวนี้นะฮะตัวนี้ตัวที่ของนิ้วโป้งนะฮะ อ่าตอนนี้เราจะเจาะเราต้องเจาะมัน power level นี่ฮะวิธีเจาะก็เจาะอย่างนี้ฮะ เราเอาเอา อ่าเอามีดคัตเตอร์ก็ได้นะฮะเจาะไป เจาะไปแล้วก็ ค่อยๆเจาะไปหา ตัวนี้ฮะ ที่เราเห็นหัวนะครับ ตัวนี้ค่อยๆเจาะเข้าไปนี้แล้วเราก็เชื่อมหัวเอาเอาตะกั่วเชื่อมไว้นะ ตะกั่วเชื่อมนี้ตะกั่วเชื่อมนี้ ตะกั่วเชื่อมไลท์ไลท์ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาสายนี้มา สายนี้ใส่เข้าไปอ่ะเอานะฮะ วิธีการเชื่อมก็เชื่อมอย่างนี้นะ เอาไกลๆหน่อยก็ได้
อ่าบานง่ะ
เห็นเห็นเห็นนะ
บานคั่วกะ
อ่านี่นะวิธีการเชื่อมเราก็เชื่อม นะฮะ นี่เชื่อม power ก่อนนะ power คือสายสีแดงนะฮะ สายสีแดงคือ power power คือเปิดปิดที่ที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะฮะ power อันนี้คือ start นะฮะ start เป็นสีเขียว ที่เราดูอยู่นี้คำว่าเริ่มนะฮะใช่ใช่ อันเดียวกันนะฮะ นะฮะ นี้เชื่อม จิ้มนะ เอาละ ทีนี้ อีกอีก มันจะมี power start level นะอันนี้ level อันนี้คือขาวดำ อันนี้คือเราต้อง เชื่อม ที่ เดี๋ยวจะหาให้ดูนะ รีเลย์ ตัวนี้เป็นรีเลย์นะฮะรีเลย์ฝั่งนี้เป็นรีเลย์นะฮะ เราเชื่อมฝั่ง ฝั่งนี้ ฝั่งที่มันมีตรงกลางเป็นสีแดงๆเห็นไหม เรา เราฝั่งฝั่งนี้เราเราก็เจาะ แล้วก็เชื่อมนะฮะ หลังจากนั้นก็ต้องเชื่อม ระดับน้ำคือเลเวล นี่เราก็ตอกเสร็จปั๊บเราก็จิ้ม นี่ฮะ เชื่อมเลเวล นี่ก็คือว่า ไม่ใช่นะ อืม เลเวลนะ ครับ ของผลของการเชื่อมนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ สำหรับ แอล จี นะครับมันจะต้อง เชื่อมไฟเพื่อจะเอาไปเข้าไปที่กล่องนะฮะ นะฮะสายสีน้ำตาล กับสีน้ำเงินที่ อีกข้าง นี่นะฮะปอกปอกขนาดนี้แล้วเราก็เอาสาย ที่โผล่มาจากข้างในนะฮะ
อืม
เชื่อม ติดกัน นี่ฮะ นี่ครับ
นี่ประเทศภาษาอ่ะ
แล้วก็เทปพันสายไฟ พันไว้ สายไฟพัน ฮะ ครับ โอเค ตอนนี้แปลว่าเสร็จ เสร็จเราก็หันกลับอย่างนี้ แล้วเราก็ต้อง ถึงเวลาที่เราต้อง มันจะหนีบไม่ได้หนีบแรงมากไม่ได้นะเราไม่ต้องให้มันหนีบแรงมาก นะครับ นะฮะ แล้วเราก็เอา หัวนี้ออกนะฮะเพราะไม่ให้คนหัก ไม่ให้คนกด ไม่ให้ใครก็ได้ไม่ให้ใครกดเลย เราจะเว้นไว้หนึ่งอัน เว้นระดับน้ำไว้เผื่อเขาจะปรับได้ แต่เราจะตั้งไว้ที่ น้ำเต็มนะครับ หลังจากนั้น เราก็เอา ฝา ครอบ
พอแล้วครับพี่
โอเค ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ